สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเรามีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับรถหรู วี ไอ พี สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะคันนี้ลูกค้าเก่าจะแต่งมาให้เป็นตัวสไตล์ วี ไอ พี เลยนะคะ ลูกค้าออปชั่นนะคะต่างๆจัดเต็มแน่นอนนะคะ และวันนี้เราอยู่กับ TOYOTA MAJESTY ค่ะ สองจุดแปด PREMIUM นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ขับใช้งานไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ มาพร้อมกับราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าตัวรถมาพร้อมกับตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ภายในรถสีดำเช่นกันนะคะ มาเริ่มกันจากที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะซี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะตามสไตล์ของตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ลูกค้าเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตจะมีเป็นตัวกล้องนะคะ ด้านหน้านะคะ อยู่ตรงกลางเนาะตัวนี้สำหรับตัว Majesty เนี่ยเรามีเป็นตัวกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันกันเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ ตัวโลโก้นะคะ ตรงกลางแบบนี้เช่นกันค่ะ ตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์สองดวงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็น แอล อี ดี เช่นกันค่ะ แล้วก็ตัวด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้สองจุดด้วยกันนะคะ ลูกค้า คันนี้ดูหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวยางเลยนะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยาง ดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ตัวนี้ ยางปีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับตัว Majesty นะคะ ลูกค้าขอบ สิบเจ็ด เช่นกันนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวมีให้ตรงกระจกนะคะทั้งสองข้างเลยนะคะแล้วก็ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะจะมีเป็นตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้เนาะลูกค้าให้นะคะในส่วนของด้านข้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงนะคะด้านล่างนะคะจะมีเป็นตัวกล้องนะคะให้นะคะที่จะเปิดจะเป็นโครเมียมนะคะตัดกับสีดำของตัวรถนะคะแล้วก็เป็นตัวอ่า smart keyless แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะแค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะในส่วนของภายในห้องโดยสารเป็นสีดำเนาะอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะกระจกนะคะเป็นกระจกออโต้นะคะสองบานเลยนะคะระบบ central lock มีมาให้นะคะ ฝาหลังนะคะสำหรับคันนี้จะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะลูกค้าเก่าเสริมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะรวมไปถึงประตูนะคะสไลด์ซ้ายขวาอัตโนมัติเช่นกันออกศูนย์ออกโรงงานนะคะตัวพวงมาลัยค่ะเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะสามารถเพิ่ม volume ได้นะคะลด volume ได้รวมไปถึงรับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะอ่ะคันนี้มี cruise control นะคะสำหรับตัว Majesty นะคะตัวเรือนไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมเนาะรถเพิ่งจะเข้ามากันเมื่อเช้าเลยนะคะในส่วนของคอนโซลนะคะเป็นคอนโซลสีดำเนาะลูกค้า รวมไปถึงกระจกนะคะลูกค้ากระจกตัดแสงมีเป็นตัวกล้องให้เช่นกันนะคะแล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะมีปุ่มกระลื่นเท่าไหร่กระลื่นสะบัดให้นะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะจะมีเป็นตัวปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start ให้นั่นเองนะคะด้านบนเนาะจะเป็นตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันนะคะแล้วก็ปรับแสงห้องโดยสารต่างๆนะคะสำหรับด้านล่างลงมานะคะลูกค้าจะมีเป็นที่ชาร์จแบตให้นะคะเป็นตัวสาย ยู เอส บี หนึ่งตัวแล้วก็ power outlet ให้หนึ่งตัวนะคะในส่วนของกุญแจมีสองดอกนะคะสำหรับคันนี้ตัวเบาะทั้งคันจะเป็นเบาะหนังหมดเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ตัวนี้เป็นรถอ่า ลูกค้าเก่าแต่งมาให้นะคะลูกค้าจะเป็นตามสไตล์ วี ไอ พี เนาะด้านหลังตรงนี้ลูกค้าจะมีเป็นที่กั้นแบบนี้ให้ด้วยนะคะก็สำหรับลูกค้าที่ชอบในสไตล์ วี ไอ พี นะคะก็คันนี้จัดเต็มนะคะแล้วก็ แต่งมาให้แล้วก็มีจอนะคะตรงกลางมาให้นะคะรวมไปถึงตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะคะคู่หน้าตรงนี้สามารถ ปรับหัวเบาะได้หรือว่าปรับที่พักขาได้นะคะรวมไปถึงตัวเบาะเนี่ยจะสามารถนวดไฟฟ้าได้ด้วยนะคะสะดวกสบายต่อการเดินทางแน่นอนนะคะแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ลูกค้าเก่าเสริมมาให้นะคะเป็นตัวบันไดด้านข้างนะคะสำหรับลูกค้าที่มีผู้สูงอายุหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ ต้องการที่บันไดข้างเนาะเวลาเอาไว้เสริมเวลาอ่าขึ้นขึ้นรถนะคะก็จะสะดวกสบายนะคะในส่วนของประตูเนาะก็จะเปิดปิดอัตโนมัติสไลด์ซ้ายขวานะคะอย่างที่เราได้บอกไปเนาะ ดอกยางนะคะ แน่น ๆ แบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามากันเมื่อเช้านะคะ เราให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะรวมไปถึงนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ สี่ จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของฝาหลังนะคะสำหรับคันนี้ก็เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันค่ะ สะดวกสบายต่อการใช้งานแน่นอนนะคะ ลูกค้า มีประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าเก่าเนาะดูคันนี้นะคะ ลูกค้าจะเสริมให้นะคะ เป็นตัวปูพื้นนะคะ เป็นพื้นไม้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รวมไปถึง จะเพิ่มรางนะคะ ลูกค้าจะสามารถ ดันเบาะเนี่ยได้มาถึง สุดท้ายเลยเนาะในส่วนของตัวรถเนี่ยจะทำให้มีพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะฝาหลังนะคะ ก็เสริมมาให้เป็นไฟฟ้าอย่างที่หยกได้บอกไปนะคะ โดยปกติจะยังคงเป็นแมนนวลนะคะ แต่ว่าคันนี้เสริมมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของ ตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ สองจุดแปด PREMIUM คันนี้นะคะ ลูกค้าให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะเพราะว่ารถเพิ่งจะเข้ามากันสดๆร้อนๆเลยนะคะ นะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยเนาะลูกค้า ตัวรถสีสีดำภายในสีดำนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ก็อยู่ครบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ กับเซลล์หยกนะคะ ลูกค้าที่ ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางการติดต่อทั้งหมดเลยเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถแอดแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ พร้อมช่วยทุกคันนะทุกเคสอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ